สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะครับเนาะก็ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาชม หมูแคระนะครับเนาะ หมูแคระตัวนี้ก็ น่าจะอายุ ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วเนาะครับ นี่ครับลักษณะของหมูแคระลักษณะพิเศษคือ เขาจะมีตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กหลังแอ่น ท้องนี่จะ จะย่อนเนาะครับเนาะเหมือนจะ เหมือนหมูท้องนะครับ แต่ว่าไอ้หมูตัวนี้มันเป็นหมูสาวนะครับ หมูแม่นี่เป็นหมูสาวนะครับ ก็เป็นสัตว์ เลี้ยงประมาณสองสาม สามรอบนะครับเนาะ ลักษณะพิเศษเขาก็คือตัวเล็ก หลังแอ่น ท้องหย่อนนะครับเนาะ นี่ครับ
ไหนหมูแม่
ก็จะ ลาย ขาวดำนะครับเนาะ นี่ลักษณะพิเศษเขาแต่ว่า ใหญ่เต็มที่ก็สิประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบโลนะครับ นี่น้ำหนักก็สิประมาณสามสิบ กิโลนะครับ ตัวเล็ก เชื่องนะครับสำหรับหมูแคระ มีความเชื่อง ตัวเล็ก
แม่
เหมาะสำหรับการเลี้ยงไว้เบิ่งนะครับเนาะบ่บ่เหมาะกับการเลี้ยงเป็นธุรกิจ เพราะว่าเขา ตัวเล็กโตช้านะครับเนาะ หมูแคระ ในคอกนี่มีตัวเดียวนะครับ มีตัวเดียว ตัวอื่นก็เป็น
เดี๋ยว
สายพันธุ์อื่นนะครับ
อีกหนึ่ง
หมูแคระ